สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แนวทางหวยฮานอยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และขอให้ทุกท่านโชคดี สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ผลรางวัล เก้าสี่เก้าห้าเจ็ด ค่ะ และเลขเด่นของเรา ศูนย์ กับ หนึ่ง ในวันนี้หยุดทำงานนะคะ ส่วนสูตรเดิมนั้นหลัก สิบ ล่างบวกด้วยเลข เก้า หลัก สิบ ล่างได้แก่เลข แปด บวกด้วยเลข เก้า จะได้เท่ากับ สิบเจ็ด เราจะได้เลขเด่น เจ็ด กับ แปด หลังจากที่สูตรเดิมผิดติดกัน สาม วัน วันนี้สูตรเดิมกลับมาใช้งานนะคะ ใครจะนำสูตรเดิมมาใช้นั้นก็เอามาคำนวณแล้วก็เอามาเก็บไว้เป็นเลขเด่นได้ค่ะ สูตรเก่าก็คือหลัก สิบ ล่างบวกด้วยเลข เก้า นะคะ ส่วนสูตรใหม่ในวันนี้วางเป็นวันแรก หลักหน่วยล่างบวกด้วยเลข เก้า สูตรนั้นหลุดค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันต่อ หลักหน่วยล่างได้แก่เลข เจ็ด บวกด้วยเลข เก้า ตามสูตรจะได้ สิบหก นะคะ แล้วเอาเลข หก ตัวสุดท้ายมาเป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่ง จากนั้นนับเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนั่นก็คือเลข เจ็ด ค่ะ เอาละค่ะ หก กับ เจ็ด เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าจะมาหรือเปล่า และแอดมินเลือกจับคู่อะไรให้เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแนวทาง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คือเลขหนึ่ง